ทำความรู้จักติ๊นา มีหวานใจอยู่แล้วหรือเปล่า เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนแรงที่ชาวเน็ตให้ความสนใจกันล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ สำหรับกระแสข่าวดราม่าจากกองประกวด Miss Grand Thailand ซึ่งเราก็คงต้องรอทางด้านอิงฟ้าออกมาชี้แจงอีกครั้ง หลังมีข่าวไปเที่ยวกับสาวหล่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งคู่ก็อาจจะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันก็เป็นได้นะคะโดยชื่อของสาวหล่อที่ว่านี้นะคะ ได้ถูกเปิดขึ้นมาจากเจ้าของเวทีมิสแกรนด์ บอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลนั่นเองค่ะ ในลักษณะทำนองที่ว่าเป็นคนชวนนางงามคนดังไปเที่ยว จนทำให้อีกฝ่ายเสียงาน ซึ่งก็ได้มีแฟนคลับนางงามเข้าไปแสดงความคิดเห็นในอินสตาแกรมของเจ้าตัวหลายคนในทำนองต่อว่า และให้หยุดการกระทำดังกล่าวได้แล้วค่ะโดยงานนี้ก็ได้มีแฟนคลับของนักแสดงสาวหล่อเข้ามาปกป้องทางด้านเจ้าตัวเช่นกันว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัว ทำไมจะมาวุ่นวายไร้สาระ ที่สำคัญจะมากล่าวโทษคนของฝ่ายตนฝ่ายเดียวก็คงไม่ได้ เพราะเรื่องแบบนี้ตบมือข้างเดียวก็คงไม่ดังค่ะ จนกระทั่งกลายเป็นที่ถกเถียงกันไปมาสำหรับติ๊นา ศุภนาฎเริ่มต้นในวงการบันเทิงจากการถ่ายแบบก่อนจะได้เล่นบทของคิม ในภาพยนตร์เรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลย และแสดงมิวสิกวิดีโอเพลง ถ้าสักวันเธอจะกล้าพอ ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวค่ะ รวมถึงเธอยังเป็นดีเจรายการวิทยุที่ Mellow เอฟ เอ็ม ของอสมท เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดห้า อีกด้วยค่ะอย่างไรก็ตาม ปัจจุบันเจ้าตัวนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีหวานใจอยู่แล้วค่ะ หลังจากเป็นที่สังเกตว่าทั้งเธอ และทางด้านของเซเลบริตี้ชื่อดังของเมืองเชียงใหม่ อย่างทรายนารา ต่างก็มีการโพสต์ภาพและข้อความหวานๆคู่กันผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์อยู่บ่อยครั้งนั่นเองค่ะ